ว้าว ว้าว พี่น้อง ว้าว ว้าว <laughs> โอ้ย อยากลองกับเขามั่งพี่น้องจ้า มาเด้อ เขาเจ้าเอาตับงัวน้อยมาให้มานะ Yaiต้อยอยากลองพี่น้อง ปกติอยู่บ้านเฮาก็กินเป็นลาบเป็นก้อยแต่ว่ามื้อนี้แบบว่า แต่ว่าบ่เคยกินแบบจังซี่จักเทื่อนะคะพี่น้องมาอยู่เมืองแขกสิบกว่าปี ก็บ่เคยได้ลิ้มชิมรสประเภทนี้เนาะค่ะเนาะ จักหน่อยซะเถาะ ตับงัวน้อย อันเพื่อนเพื่อนพ่อบ้านเอามาให้พี่น้อง Yaiต้อยซองเมืองไว้มันสดตอนนี้จักบาทกันนะ เอามามามาบ่เว้าบ่เว้าหลายพี่น้อง คำแรก ปาด Yaiต้อยคือสูตรตายจ้ะพี่น้อง ลองดู มามา ว้าว ว้าว อืมดี อืม อีกจากตอน <laughs> เห็นเขาเจ้ากินว่ากินเป็นตาแซ่บแท้ น้ำเนี่ย เอาจังสี่บอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีกลิ่นนิดๆอยู่เด้ ได้ได้ แต่ว่าซุ่มกินข้าวมันใหญ่กินยังไงพี่น้อง อืมมันผักอร่อย สองตอนเนี่ย อาหารตอนใหญ่เนี่ย <laughs> เขาเจ้ากินเป็นก้อนเห็นจังไหนก็กินได้พี่น้อง ว้าว ว้าว ปอบเมืองแขก อืม เอากระฉันสิ ปาดมันยาวแถวพี่น้อง มันยาวอาดหลาด ยาวปานปิง อืม ห่วย ติดใจเด้อ อืม ได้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 อืม <laughs> ลูกผัวมาเห็น แต่ว่าเมืองแขกเขาเจ้าก็กินอยู่เด้ค่ะ เจ้ากินตับแกะสดเห็นแม่ย่า ต้องเขาเจ้าขาแกะช่วงเทศกาล ลูกเพิ่นก็สิหั่นให้แม่ ก็จะกินเห็นมันสด ห่วย สามเนี่ยหั่นมาหาตอน สงสัยสิหมด <laughs> ว่าของแท้บัดนี้มันตอนใหญ่พี่น้องเฮ็ดจังได มันตอนใหญ่อะตอนยาว Yaiต้อยทำตอนยาวตายบ่บาทเนี่ย Yaiต้อยบ่เคยกินแบบนี้หรอกพี่น้อง ส่วนมากอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดใส่ลาบ Yaiต้อยเนาะ อืม คักขนาด แซ่บก็ล่ะสมพ่อคนกิน ตอนแรกว่าจะกินบ่ได้อันนี้มาตอนใหญ่พี่น้อง นี่คือ คำใหญ่กว่า เห็นอีนางหนึ่ง แล้วกินเป็นก้อน แซ่บ เห็นแต่แม่ยากินตับเป็นแกะสด คำสุดท้ายตอนสุดท้ายพี่น้อง คักขนาดคักขนาดมื้อนี้ Yaiต้อยอืม